ครับ สวัสดีครับ มาพบกันครับ ส่องผ้าไปกินครับ ส่องผ้าไปกินวันนี้เขาจะลบมาหอดมาเฮือนครับ ไปเที่ยวครับ ไปเลาะเบิงเบิงไฟ ของมัก ไปเลาะเบิงเบิงไฟแสน ทบมาก็ได้กับเขาวอยู่ตลาดครับอึบไก่ อึบไก่กับผัดกะเพราหมู สองอย่างครับวันนี้ อยู่ดีไม่แห้ง อุ้ยกะเพราหมู มันจะเสียบขนาด อึบไก่ครับ กินอึบไก่มานี่สามมื้อละห้านนี่ เสียบครับ <laughs> มาแวะตลาด แต่ว่ามื้อนี้เปียกฝนเบิดมื้อตากฝนเบิดมื้อ ฝนตกลิ้นครับ ตกบ่แห้งดอกแต่ว่าตกแต่เช้าพู้น หนาวสั่นอยู่เดี๋ยวนี้เพิ่งลบมาฮอดเรือน ลบมาฮอดเรือน โอ้ยเบิ่ง เต็มจานนะยะ ถ้าผู้ใดมักเบิ่ง เบิ่งบั้งไฟเบิ่งอยากเบิ่งคลิปบั้งไฟก็ไปได้ครับ อีกช่องหนึ่งของผมครับ ช่องช่างตัง Channel ครับ ช่วงนี้กำลังลงคลิปบั้งไฟแสน กดเข้าไปหน้าช่องนะครับ เลื่อน ไอ้จะเห็นไอ้วิไอ้ช่องที่แนะนำครับ ช่างตัง Channel อีกช่องหนึ่งของผมครับ ผู้ใดอยากเบิ่งคลิปบั้งไฟแสน ครับก่อนที่จากกันไปก็ฝากช่องภาพไปกินครับ กินข้าวนำกันครับผมสั่นแห้งนิดเดียวนี่ครับหนาว หนาวจนสั่น ตากฝนเบิดมื้อ